ข้าวไข่เจียวราดข้าวหนึ่งกล่องโอเคเลิศ ไปแก ข้าวไข่เจียวพวกแกยังจะให้ฉันทำให้ดูอีกเหรอวะ มันจะไปยากอะไร กับแค่ข้าวไข่เจียวเนี่ย ฉันจะใส่อันนี้นะ วันนี้ฉันจะใส่เป็น ผงปรุงรสเนาะฉันจะใส่เป็นผงปรุงรส แบบจบนัวเลิศ ใส่ก็ไม่ต้องเยอะใส่ประมาณนี้ เห็นไหมเนี่ย เออใส่ประมาณนี้ แค่นี้พอ มันจะนัวกำลังดีเลย แล้วก็ตี ตีให้เข้ากัน ตีให้เข้ากันเลยนะ เออ เสร็จแล้วก็ เอาข้าวมาใส่ ข้าวมาใส่ เออเลิศ ใส่ไปเลย แล้วก็ตีให้เข้ากัน ข้าวไข่เจียวแค่นี้เอง มันจะไปยากตรงไหนวะ แกสั่งอะไรให้มันยากๆหน่อย เหมือนไข่เจียวข้าวน้อยเลยว่ะ เออไปไปทอดเปิดเตาแก๊ส เออเลิศ ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อน รอให้น้ำมันเขาร้อนก่อนนะ แกอย่าใจร้อนเด้อ เออ พอน้ำมันร้อนแล้วใช่ป่ะ ค่อยๆใส่ไป เออข้าวไข่เจียว แบบนี้ ค่อยๆใส่ไปแบบนี้ เกลี่ยๆเขาหน่อย เออ ทอดไปทีละด้าน เออ คนใดที่ได้เจียวคือคนเดียวที่ได้ใจ เลิศ เห็นป่ะกระทะฉันไม่ติด ไม่ว่าจะทอดอะไรกระทะฉันก็ไม่เคยติดเนาะ แกอยากได้อะดิฉันรู้ไม่บอกหรอกซื้อที่ไหนอะ แกก็ไปลองสั่งกับแม่ฉันดูเดี๋ยวเวลาแม่ฉันขึ้นไลฟ์สดอะแกก็ถามเลยอยากได้กระทะซื้อกระทะที่ไหนเออเลิศ เสร็จแล้วก็พลิก เออ เห็นไหมสวย เลิศ แล้วก็ทอดเข้าไปให้สุกนะ ทอดให้เขาสุกๆหน่อยเออ เป็นไง นี่นะแกมีซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกนะ เลิศเลยฉันจะบอกให้แค่นี้แหละ ชิ้นมันใหญ่ฉันขออนุญาต ขออนุญาตทำเป็นสามชิ้น เออชิ้นมันใหญ่จัด เลิศไง สามชิ้นนะไม่ใช่สามชั้น เออ เลิศ จัดให้ดูดีหน่อยเนาะ จัดให้ดูดีหน่อยนิดนึง แล้วก็ แล้วก็ราดข้าวเนาะ เออ ราดข้าว ราดข้าวลงไป สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ แล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเลยนะ เออ เลิศ ข้าวไข่เจียวราดข้าวหนึ่งกล่อง ไปแกเอาไปให้ลูกค้า enjoy กัน see you บ๊ายบาย